มาค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธี Pairing ผ่าน Klipsch Transport Soundbar รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Flexus นะคะ ซึ่งเสียบแค่ Transport อันเดียวสามารถเชื่อมได้ทั้ง Subwoofer ค่ะ และ Surround เลยนะคะ ขั้นตอนทำตามได้ไม่ยากค่ะ มาทำตามไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากเสียบสาย เอ ซี ของ Soundbar และหลังจากนั้นเสียบ Klipsch Transport เข้าด้านหลังบาร์แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเสียบสาย เอ ซี ของ Subwoofer ค่ะ กดปุ่ม pair ค้างไว้จนได้ยินเสียงสัญญาณออกมาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่ม pair ด้านหลัง soundbar ค้างไว้ค่ะ จนได้ยินเสียงสัญญาณดังว่า และจะมีข้อความขึ้นบน soundbar ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ มาต่อกันที่ Surround นะคะ เริ่มต้นเหมือนกันเลยค่ะ คือเสียบสาย เอ ซี ทั้งข้าง R นะคะ และข้าง L ค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่ม pair ค้างไว้จนได้ยินเสียงสัญญาณทั้งสองข้างค่ะ และมากดปุ่ม pair ด้านหลัง soundbar ค้างไว้จนเป็นเสียงที่คุ้นเคยค่ะ หลังจากนั้นจะมีข้อความปรากฏบน soundbar เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้เล่นมือใหม่ ก็ทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ เราไปชมฉากมันๆกันสักหนึ่งฉากในระบบ ห้าจุดหนึ่งจุดสอง ที่เพิ่งเชื่อมกันไปเมื่อกี้ค่ะ